สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการปรับปรุงโปรแกรมโดยใช้ try catch finally เพื่อใช้ในการรับข้อมูลให้ถูกต้องค่ะ กำหนดตัวแปร int ก็จะมี int x int y int answer และ int i ค่ะ argument 0 คือการดักจับให้ใส่เครื่องหมายเท่านั้น argument 1 คือการดักจับตัวเลขของ num 1ให้ใส่จำนวนเต็มเท่านั้น argument 2 คือการดักจับ num 2ใส่จำนวนเต็มเท่านั้น switch argument 0 คือ catch บวก คือหาค่าการบวก catch ลบ คือหาค่าการลบ catch คูณ คือหาค่าการคูณ catch หาร คือหาค่าการหารค่ะ อันนี้จะเป็นตัวดักจับให้ใส่ข้อมูลคือ เครื่องหมายตามด้วย num 1ตามด้วย num 2ค่ะ ตัวอย่างการทำงานโดยใช้ cmd จะลองป้อนข้อมูลโดยใช้แค่เครื่องหมาย และ num 1นะคะ ก็จะแจ้งเตือนมาว่า ต้องใส่เครื่องหมายตามด้วย num 1และตามด้วย num 2หากเราใส่ เป็นเครื่องหมายและ num 1เป็นทศนิยม และ num 2ก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่า num 1มีปัญหา โดยคือ num 1ไม่ใช่จำนวนเต็ม คือเป็นเลขทศนิยม หากเราใส่ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ คือเครื่องหมายจำนวนเต็มและจำนวนเต็ม ข้อมูลก็จะออกแสดงผลออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ